ครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ พอดีเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไปทำธุระนะครับ ผมก็เลย <coughs> ขออนุญาตมาลงคลิปวันนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตมาลงคลิปวันนี้ก่อนก็เลย วัตถุมงคลก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมมี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครปิดครบ 3,000 นะครับ นี่ครับ อันนี้สุดยอดนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะครับ รุ่นสร้างบารมีครับ บารมีย้อนยุคนะครับ ดูนะครับ สวยนะครับ มีรอยจานของหลวงปู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่ครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ท่านไหนปิดครบ 3,000 บาทนะครับ ได้ของแถมไปนะครับ นี่ ด่านขุนทดนะครับ รุ่นสร้างบารมีย้อนยุคนะครับ ปี 57 ครับ มีรอยจานชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เห็นรอยจานไหม นี่ผมจะมี1รางวัลนะครับ แล้วก็จะมีอีก รางวัลหนึ่งนะครับพี่ๆนี่ อันนี้เป็น อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธเหมือนกันนะครับ นี่ต่อโค้ด นี่ครับ9โค้ดเลยนะครับ นี่คูณนะครับ 1 2 3 4นี่รันตัวเลขนะครับ แล้วนี่ก็ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ เป็น อันนี้ซองเดิมจากวัดนะครับ นี่ซองเดิมหลวงพ่อคูณนะครับ เสมานะครับ พระป่าปี 57 นะครับ อันนี้ผมจะแถมไปนะครับพี่ท่านใดปิดครบ 3,000 บาทก็ได้ไปนะครับ เลือกเอานะครับ สวยงามนะครับ เรามาเริ่มที่วัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์นะครับ ชิ้นแรกนะครับ มาเลยนะครับ ตอนนี้ก็นี่ผมได้มานะครับ องค์เดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตาชานหมากนะครับ ปี 53 เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับปิดตานะครับ ปิดตาเงินล้านนะครับ นี่นะครับ เป็นมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ นี่นะครับ มี เกศาหลวงปู่นะครับ เกศาหลวงปู่สีดำๆเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับ ตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ ผมเปิดราคาเดิมนะครับ พร้อมกล่องนะครับ 900 บาทนะครับ ราคาเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่ชั้นหมากนะครับ หนาๆแบบนี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมวลสารครบนะครับ นี่นะครับ ได้มา1องค์นะครับ เปิด900 บาทนะครับ ราคาเดิมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0871361722 เหมือนเดิมครับพี่ๆเหมือนเดิมนะ ผมไม่ได้เอาอันนี้มาแน่เลย ไม่เป็นไรครับ เบอร์เดิมนะพี่ๆ 0871361722 นะครับ ต่อไปนะครับพี่ๆต่อไปนี่ อันนี้อันทีละองค์ดีกว่านะ นี่นะครับ หายากนะครับพี่ๆหายากนะครับ ครับนี่นะครับ เป็น เสมาเจริญชัยมงคลนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับเดี๋ยวดูข้างในนะ สร้าง500เหรียญนะครับ500เหรียญเอง กระไหล่เงินกระไหล่ทองนะครับ 3K นะครับสร้างอย่างละ500นะครับ นี่นะครับให้ดูความสวยนะ นี่แต่พี่เขาปิดผมไปแล้วแหละเขาปิดผมตั้งแต่หลังไมค์แล้วนะ จัดส่งให้แกอยู่นะครับสร้างปี56นะครับแต่สวยนะครับความสวยส่ง คือให้ชมความสวยนะพี่ๆ นี่นะครับกระไหล่เงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่กระไหล่เงินนะครับเดี๋ยวให้ชม เนื้อ 3K นะครับพี่ๆเนื้อ 3K นะครับ นี่ครับกล่องเดิมนะครับ นี่เนื้อ 3K ก็สวยนะครับเนื้อ 3K ผมจะบอกว่าสวยมากนะครับ นี่ครับสวยจริงๆครับ 3K นะ เขาปิดคู่นะครับพี่เขาปิดคู่นะครับ เสมาเจริญชัยมงคลนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับประกันแท้นะครับ เนื้อ 3K นะครับสององค์นี้เขาปิดแล้วนะครับมัน เอามาชมไม่เฉยจะได้จัดส่งให้เขานะครับพระมีน้อยเดี๋ยวมา ขออนุญาตเขาเอามาลงนิดนึงครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับนี่ผมได้มาแล้ว 0871361722 นะครับเบอร์ผมแล้วก็ LINE ก็ QR code นะครับแอดได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับท่านใดปิดครบ 3,000 ก็ได้ของแถมไปครับเป็น หลวงพ่อคูณนะครับตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมบอกแล้วต่อไปครับพี่ต่อไปนี่ วันนี้คลิปอาจจะไม่ยาวนะเพราะพระไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็อยากแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่ครับ เป็นรุ่นเสาห้ามหาบารมีนะครับปี 43 ปีลึกนะครับเป็นพุทธซ้อนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นนี้ <coughs> นี่นะครับหยดน้ำพุทธซ้อนปี 43 นะครับพี่ๆเดี๋ยวให้ดูข้างในความสวยนะครับ มี2องค์นะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมนะครับผิวเดิม ผิวเดิมคากล่องครับนี่ดูความสวยเนาะ นี่นะครับองค์แรกนะ นี่ครับคราบเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอันนี้คากล่องเลยนะครับผิวเดิมนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับพุทธซ้อนนะครับ2โพธิสัตว์นะครับหลวงปู่หงส์หลวงปู่ทวดนะครับข้างหลังเป็นยันครูนะครับแล้วก็ต่อโค้ดนะครับชัดเจนนะครับ นี่นะครับ มีอยู่2องค์นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับพี่เขาปิดไปองค์นะครับพี่เขาปิดนะครับเหลือองค์หนึ่งนะครับ ให้ดูอีกองค์หนึ่งก็สวยเหมือนกันครับพี่ๆสวยเหมือนกันเนาะ ไม่ด้อยไปกว่ากันนะครับ อันนี้ผิวแบบ ผิวเดิมเลยนะครับพี่ผิวเดิม ต้องบอกว่าผิวเดิมนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมเลยนะครับนี่ความสวยนะครับเข้มขลังมากนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่ครับ มี2เหรียญนะครับพี่ๆผมเปิดเหรียญละ 1,900 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ 1,900 บาทนะครับพี่ๆ ต่อไปครับเอานี้ก่อนเนาะใครไม่ไหว เป็น เนื้อนี่ครับ ไม่ไหวก็เอาเนื้อผงไปใช้นะครับพี่ใช้พุทธคุณนะ นี่นะครับแช่น้ำมนต์มาด้วยนะครับเป็นหยดน้ำพุทธซ้อนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับพุทธซ้อนครับ นี่ครับคราบน้ำมนต์ยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเปิดเบาๆเลยครับราคาแบ่งนะ นี้ไปให้ใช้พุทธคุณนะครับท่านใดสนใจก็ผมแบ่งไปนะครับ ได้มาเบาเนาะตรงนี้นะครับเป็นปี43ปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับกับหยดน้ำนะครับเนื้อ ทองแดงนะครับปี43อันนี้ผมเอาเบาๆเลยนะครับเอา900 บาทนะครับเอา900 บาทพอนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับสร้างปี43นะครับประกันแท้นะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับแช่น้ำมนต์นะครับคราบน้ำมนต์ยังอยู่เลยนะครับ900 บาทครับพี่ๆครับ ต่อไปครับต่อไป นี่ครับ นี่ เป็นนะครับหลวงปู่หงส์นะครับชั้นหมากรุ่นพิเศษแช่น้ำมนต์นะครับ3ไตรมาสวัดเพชรบุรีนะครับ ตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทเดี๋ยวให้ดูข้างในครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนั่งบัวนะครับเป็นเนื้อชั้นหมากแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่ทวดคราบน้ำมนต์ยังอยู่เลยนะครับพี่ๆนี่ดูคราบนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่หงส์นะครับนี่ ครับ คราบน้ำมนต์ผมคราบเดิมๆนะไม่มีการปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับคราบน้ำเดิมยังอยู่นะครับแช่น้ำมนต์นะครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อชานหมากนะครับคราบน้ำมนต์เข้มขลังเลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นี่นะครับสร้างเมื่อปี47นะครับ47นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับพี่ๆสนใจก็ติดต่อมานี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ700 บาทพอครับชานหมากแช่น้ำมนต์นะเบาๆเลยครับพี่ๆ700 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ 0871361722 นะครับตามเบอร์นี้เลย นะครับ อย่าลืมนะครับนี่ ปิดครบ 3,000 ก็จะได้ของแถมนะครับ นี่นะได้ของแถมไปนะครับนี่เป็นอันนี้รุ่นนี้เป็นนิยมเลยครับนะครับ นี่ครับได้ของแถมไปนะครับเลือกเอานะครับพี่ๆเลือกเอา นะครับ ต่อไปครับต่อไป เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้มาโชว์กันนิดนึงปี43นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลังนะครับ มังกรคู่หงส์นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับ มังกรคู่หงส์ครับ สวยงามนะครับ ดูหน้าหลวงปู่นี่โอ้โห นี่นะครับ ดูด้านหลังนะ นี่ชัดเจนนะครับ สร้างเมื่อปี 43 พร้อมกล่องเดิมนะครับ พร้อมกล่องเดิม เปิดที่900 บาทนะครับ ผมเคยมาลงหลายรอบแล้วนะครับ รุ่นนี้900 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ยืมพี่ๆเขามาลงคลิปนะครับส่วนมากเขาปิดไปหลายรายการเหมือนกันนะครับ นะครับ900 บาทครับ <coughs> ต่อไปครับพี่ต่อไปเอานี้ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไว้ที่หลังนี่ เจริญพรล่างครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับสวยๆนะครับโอ้โหดูแดงแป๊ดเลยนะครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับนี่นะครับ หลังยันเกราะเพชรนะครับ นี่ได้มา2องค์นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ได้มา2องค์นะครับ นี่ครับ นะครับ ผมเปิดองค์ละ 1,500 บาทเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นี่นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ ปี56นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่เช่นกันนะครับ เจริญพรล่างนะครับ หลวงปู่หงส์เอามาลงหลายคลิปแล้วนะครับ พี่ๆต่อไปครับพี่ๆต่อไป องค์นี้ก็ นานๆนะครับโอ้โหหายาก พระพิฆเนศนะครับ ปิดตาครับปิดตาอ้อมจักรวาลงาแกะนะครับ งาช้างนะครับพิฆเนศปิดตาด้านหลังดูนะครับ มวลสารโอ้โห ครบสูบเลยนะครับ เต็มสูบนะครับ พระพิฆเนศสวยนะครับ ผมบอกก่อนงาช้างแท้นะครับนี่ เปิดที่ 1,500 บาทนะครับ ดูด้านหลังครบเซตนะครับพลอยเสกเม็ดยานะครับท้าวเวสนะพระศิวลี ก็นี่ครับพระพิฆเนศอาจารย์ปู่นะครับ ของหลวงปู่หงส์ครับ ด้านหน้าก็สวยงามนะครับ เป็นงาแกะเปิดที่ 1,500 บาทนะครับพี่ๆ 1,500 บาทนะครับ เปิดนะครับ เปิดแบ่งนะครับ 1,500 บาทพอนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ โอ้ยนี่ นะครับ สมเด็จสมปรารถนาครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่เนื้อนี้นิยมสุดๆนะครับ ดูด้านหลังโอ้โหชัดเจนนะครับ ปี 48นะครับ สมเด็จสมปรารถนาเขาว่ากันว่าหลวงปู่ท่านบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ดีมากครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตลงมาปลูกเสกให้นะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆนะครับ เทียนนะครับ เทียนที่ใช้ทำนะครับ นะครับ ย้อนขึ้นไปนะครับย้อนขึ้นไปบนพิธีเลยนะครับเทียนเขาว่ากันว่านะครับหลวงปู่ท่านบอกรุ่นนี้นะครับสมปรารถนา ส่วนมากเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณ นะครับผงพุทธคุณก็จะผมส่วนมากผมเอาผงพุทธคุณมาครับเนื้อนี้ไม่ค่อยเจอนี่เป็นเนื้อดำเลยครับดำสนิทเลยอันนี้นิยมเลยนะครับผมเปิดที่ 2,000 นะครับ 2,000 บาทนะครับเนื้อนิยมนะครับปี48หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับสมเด็จสมปรารถนานะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ ต่อไปครับนี่ พี่เขาสั่งผมไว้เหรียญแซยิดเนาะ นี่ นะครับ แซยิดนะครับ เหรียญแอปเปิลนะครับ ปี55นะครับนี่ความสวยนะครับสวยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับอันนี้ผมเปิด900 บาทนะครับแบ่งไปนะครับนี่ กระจกเลยนะครับ900 บาทนะครับ เหรียญแซยิดนะครับเหรียญแอปเปิลนะครับต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ นี่ก็ไม่ค่อยเจอกันนะนานๆเจอทีนะครับ ท่านใดมีกำลังน้อยๆก็เก็บได้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับนี่ ออกจากวัดเพชรบุรีนะครับเป็นพุทธซ้อนเหรียญนะครับพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับมีอยู่2องค์นะพี่ๆด้านหลังยันครูนะครับ นี่นะครับไม่ค่อยเจอนะครับไม่มีหมุนเวียนนะครับนี่ได้มา2องค์นะครับ นี่นะครับผมเปิดเบาๆนะครับแบ่งๆนะดูด้านหน้านะครับสวยงามนะครับ หลวงปู่หงส์นะนี่นะครับปู่หงส์พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับนี่ มี2องค์ครับพี่ๆคมชัดเจนนะครับแท้แน่นอนนะครับ เปิดแบ่งปันองค์ละ900 บาทพอครับ900 บาทนะมี2องค์นะใครเร็วใครได้นะครับ ต่อไปครับต่อไป นี่ครับ โอ้โหนี่ก็ เนื้อฝาบาทนะครับรุ่นนี้ปกฟักทองนะครับ เนื้อฝาบาทหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับหน้าปกเล็กนะครับ มีอยู่2องค์นะพี่ๆนะเดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะ นี่ครับมี2องค์นะครับเนื้อฝาบาทนะครับพี่ๆนี่ ผมมีอยู่2องค์นะครับปี42นะครับปีลึกเลย เปิดองค์ละ900แบ่งเหมือนกันนะพี่ๆผมแบ่งเหมือนกันนะเนื้อฝาบาทนะครับไม่ใช่เนื้อทองแดงนะ เนี่ย900ครับ นี่ครับ มี2องค์นะครับพี่ๆ900 บาทนะครับ แต่มีพี่เขาปิดอยู่หลังไมค์แล้วนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ได้มาเรื่อยๆนะ ครับต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับนี่ก็หาไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญ9มงคลหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเป็นเนื้อ9มงคลปี45นะครับดูนะครับ ผมจำได้ผมเคยเอา เนื้อ ทองแดงลมดำมานะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองเลยนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับได้มาเหรียญเดียวนะครับพี่ๆได้มาเหรียญเดียวนะ สนใจก็ติดต่อมา087136อันนี้ผมเปิด 1,000 นะครับ200 บาทพอนะครับกระไหลทอง นะครับกระไหลทองไว้เก็บนะครับเก็บกันได้นะครับกระไหลทอง 1,200 บาทนะครับ นี่ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ0871361722นะครับตามเบอร์นี้นะครับวันนี้พระไม่ค่อยเยอะนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ผมไปทำธุระอาทิตย์หน้าน่าจะเจอกันไปปลายสัปดาห์เลยนะครับหาพระนะครับ ต่อไปครับเหรียญสุดท้ายนะเหรียญสุดท้าย นี่ หลังหนุมานนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมัญโยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลังหนุมานนะครับสวยเหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ นี่ผมเปิดแบ่งเลยครับราคาแบ่งนะครับ แบ่งให้นะครับผมเอาแค่องค์นี้เอาแค่700พอครับ700ราคาเบาๆเนาะ700พอครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ0871361722ครับ วันนี้ก็พระน้อยนะมาเจอกัน นะครับไม่นานนะพี่ๆท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ความเมตตาน้องนะครับนี่นะครับ0871361722ครับโทรมาก็ได้ครับน่าจะเร็วนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจปิดนะครับก็จะได้ของแถมไปนะพี่ๆนะ โทรมาก็ได้พี่เพราะว่าจะได้เร็วๆนิดนึงบางทีไลน์ไม่ทันนะครับ ช้านะครับ ครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะพี่ๆผมมีแบ่งปันวันนี้ได้มาแบ่งปันนิดๆหน่อยๆผมก็จะเอามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับนิดๆหน่อยๆก็จะเอามานะครับ เพื่อจะได้ไม่ห่างหายกันไปนะครับจะได้มีพบปะพูดคุยกันนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะครับที่ให้การสนับสนุนผมด้วยมานะครับ วันนี้ยุทธบารมีนะครับก็ขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับ มีโชคมีลาภนะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ